อันนี้แมนทางเขา่าตลาดน้องจันเก่าเนาะบ้านน้องจันหอมหาเม่อกี้มีป่ายอยู่เนี่ยนะแต่ว่าบม่มีแล้วตอนนี้เรี่ยมพบกับตลาดโคดินรูกแบบใหม่ไว้ๆนี่เดินมีนาเอาเดินมีนาต้นกรกุมภามีนาเดินสามสองพันี่สิบสี่แมนวะ น้องจันหุ่มแบบใหม่เดินเปิดเดินมินาวะสันก็บรถบรถจอดรถจักอยู่ในเนี่ยก็ะมีเนาะบอดเอามากกันเลยโอ้โหแต่โดนละยังก็สั่งบอล้หลวที่เนาะเออถึงไปจังเนี่ยเหลืองเลยนะ เขาเล่นบอลก็เหวีายงกอสังไปจะสิไปหันเก่าหันวะเลียบเลียบไปนไไี่ได้ได้เอาไปเลยตะกี้หันมันโอ้รลังกอสางเลยตลาดน้องจันตะกี้กเ็เหวี่ยงคายอยู่ไหนก็เหวี่ยมาคายอยู่พี่บอน,บนห้องกินซุกบน,บนห้องกินซุกอาหารสดเนาะเหล่าเบิ่งบะจุดนี้กร็ร่างก่อสร้างเางนี่ยแนมไปทางในเนาะอาคาดเกา่า ทุบทิมบัดละก็สั่งเปธนาคารใหม่แต่ว่า,ออาก็จะอมอหัวไปแนบมมเห็นนะมารหล่อเลียกกันปะืันนี้พามาเบิงโซนตลาดน้องจันสมัยใหม่ <laughs> พี่แตงมาคลายพี่แล้วได้บันเลย ตอนสเสาร์เนาะเขาเคยมาตอนเสาร์ีกายนยาจะมาขายผักขายอย่างต่างๆล่แต่ว่าตอนชวยหนาจะเลอกล้ากันไปหลยสิเลือกกันสิเป็นหันขายาหมั่ใหม่เนี่ยบอลฮะแม่ไหมอุ่นดีเลยอยู่ลองซานมันหนาวนะสื่อแบบนี้ อมืมันอุ่นแบบนี้นะแอร์มันหย่มดีบว่ากบแบบนี้แหละโอ้งานเดียวมันจันดรถาขึ้นแถาคล้ายปลายนอนเรือตะขายบางใหม่คล้ายเกลือกับมาข่ายเป็นตึกของแถวแถวนี้เนอน เป็นแบบนี้แลวเนาะกำลังเห็ดกระเบนเลสั่สงใหม่ด้วยนี่ตึกนี่ออกมาทั้งนี้ก็ได้เนี่ยทาหง,ง,องอกอยู่นี่เนาะซื้อกับอันนาเจ้าของการขขงอย่างนี้

แบบนี้แหละไอ้สมหอมนี่แต่เกาสมัยตะกยียเยนะเาะก,ก็เป็นหอมกระเจ้าคลายเขื่องเบืรองสายมือขัวมือในกระแม่กันก็นกนสั่งตลาดกโคดินใหม่ จะปิดได้ยังไปหมไรแล้าแต่ก็เพื่อมีอานคลขายสินกันนี่นะโคขายแหละอือคนเขมอาเกปิดไว้ยันเครื่องเขาเสียขอาใดบย่านี้เพื่อปิดแล้วนั่นพามาสิกแซกโอ้นี่วะ ปุ๊ยูนะ chế นี่แหละระหว่างสองว่าฟังได้อ่าที่ là ก็ได้ว่า oh, <laughs> มันมีนะผอม,มปะอับเบียงปะบเบียงวันบโอ้ได้เวลามาเหลือกสิน,สนเลยเด้อบอลนี่เป็นแนวไหลนี่โซมอรุษโม,โมเมนบ่นี่โมเนต์นอะอิตาบัวจะได้โอรส ซีสีกซือสินดี๋ยวจะมันกระเียบเดยวะเอามลือเงาซีหนึ่งลายเดียวอ่าได้แล้วสินได้แล้วอเอาข้ามมาบ่เนยเสร็ยันย่ๆเลยเนยไปงานดองบรรยากาศตลาดเสาเนาะ เปลี่ยนแปลงไปไลายเดี๋ยวนี้มูคือตะกี้เลยะวเห็นประหนานาเือมเอพอหลืมอ,อกแล้วทางมาลายเนี่ย <c oughs> บนก,ะกระจอกกรสางเนาะแต่ว่าม,มีรถมาจอดทันเต้เลื่อนเล่นน้อยนึงทางตลาดเสา เข,ขาเป็นน้อยเลาะเป็นหลาะวะขางในแพงอยู่หัแล้วตอนมีตัวงามร้ายได้ไปหรือบปล่ไปหรือบอปล่าไปอยากสื่อกับไป ជាកงនារបស់นាលាលាល់ទីល់ធ្លាំ